วิเคราะห์กีฬาโดยเฮียเหลียงพารวยวังนี้อ้วจะพาไปดูฟุตบอลเกาหลีใต้กันดีกว่าจ่าฝูงของลีกอย่างอุนซันฮุนไดอีจะเปิดบ้านเจอกับซูวองบูวิง ฝั่งฮุนไดอ่ะอีนำเป็นจ่าฝูงเลยนะ เล่นไป 21 นัดอ่ะมี 44 คะแนนแล้ว ผลงานอีก็ถือว่าโอเคนะ 10 นัดหลังสุดอีแพ้แค่ 2 นัดเอง แล้วก็แพ้ทีมใหญ่ๆ อย่างโปฮังสติลเลอร์ กับชุนบุกฮุนได ส่วนพวกที่เหลือกินอีไม่ได้สักทีม แต่ฝั่งซูวองบูวิงเนี่ยช่วงนี้อีแย่นะ4นัดหลังสุดอะอีแพ้รวดทุกนัดเลยเก็บไม่ได้สักแต้ม แล้วยิ่งเกมเยือนยิ่งแล้วใหญ่นะ10 นัดเกมเยือนอีเก็บได้แค่ 4 แต้มเองอะฤดูกาลนี้อียังบุกไปชนะใครไม่ได้เลย แถมกองหน้าอีก็ฝืดๆนะ ยิงประตูน้อยที่สุดในลีก เล่นมาตั้ง 20 กว่านัด ยิงได้ 14 ลูกเอง ไอ้ยาจะลอกไหมวะใครว่าลอกไม่ลอกไม่รู้อ่ะ แต่อ้วว่าวังเนี่ยซูวองอีไม่ลอกหรอก อูซานเล่นในบ้านเล่งลีด้วยอ้วว่าอีน่าจะโดนสัก 2-3 ลูกอะนะ วันนี้ใครพลาดทีเด็ดอ้วบอกเลยว่าพลาดจริงๆ อูซานฮุนไดทีเด็ด5ลาวของเฮียเหลียงพารวยวังนี่เลย แล้วถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ลีๆของอ้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องอ้วไว้ด้วยนะ ทีเด็ดดีๆมีทุกวัน